สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาเพื่อนๆมาจับหนูครับ ส่ง บุรีรัมย์เนาะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ครับ เจ็ดเจ็ดคู่ครับ กับตัวผู้อีกสิบตัวเนาะ มาดูกันนะครับ นี่ครับสำหรับกรงที่เราจะใส่นะครับ วันนี้ครับ ก็เป็นกรงที่เราตัดขึ้นเองนะครับ เป็นตานิ้วนะครับ จะพอดีครับ สามารถใส่กล่องไก่ได้พอดีนะครับ ความจุอยู่ที่ แปดถึงสิบตัวนะครับ ต่อกรงนะครับ นี่นี่เราตัวเมียเราก็จับไปแล้วครับ เราก็เผื่อตัวเมียให้ไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียจะไซส์สี่ห้าขีดครับ ตัวผู้ เจ็ดถึงแปดขีดโดยประมาณนะครับ นี่ครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้ครับ ที่เราต้องใส่ไปในกรงนะครับ ถ้าใครมีฟางก็ใส่ฟางนะครับ ถ้าใครไม่มีฟางก็ ใบกล้วยแห้งนะครับ ผมใช้ใบกล้วยแห้งเนาะ แล้วก็หญ้าเนเปียนะครับ ต้นที่มันอ่อนเลยนะครับ มันจะมีน้ำเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่น้ำไปด้วยนะครับ นี่ เราต้องใช้ต้นอ่อนเท่านั้นนะครับ เขาจะมีน้ำอยู่ใน ลำของหญ้าเนเปียนะครับ นี่ผมก็จะ เป็นใช้เป็นหญ้าเนเปียครับ ถ้าใครไม่มีหญ้าเนเปียเนาะ ก็แนะนำให้เป็นแตงกวาครับ ยัดใส่เป็น ลูกเลยครับ ตามจำนวนหนูนะครับ โดยประมาณก็ตัวละข้อครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนาะ ระยะที่เขาเดินทางครับ ระยะเวลาที่เขาเดินทางครับ เขาจะไม่ ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ น้ำหนักเขาจะลดนะครับ อาจจะตัวละ เกือบขีดหนึ่งได้อยู่นะครับ แต่นี้เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับ คือเราเลี้ยง ให้หญ้าให้อาหารปกตินะครับ แล้วมาพามาดูตัวผู้ครับ ที่เรากำลังจะจับเนาะ นี่ครับ ตัวผู้นะครับ มีสองบ่อนะครับ มีบ่อนี้กับอีกบ่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเราดูบ่อนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ ตัวผู้ครับ เราจะใช้บ่อนี้ หกตัวนะครับ เราก็ใช้บ่อนู้นอีกสี่ตัวนะ หนูรุ่นนี้เขาจะไม่ค่อยกัดกันนะครับ สามารถใส่กันได้เนาะ สิบตัวในกรงเดียว เป็นรุ่นที่ว่าสามารถ จับรวมกัน กับชุดอื่นได้ดีนะครับ โดยไม่กัดกัน ก็จะเป็นหนูไซส์เดียวกันครับ ดูครับเนี่ยตัวนี้ก็ยังจะ แทะหญ้าอยู่นะครับ เพราะชุดแม่พันธุ์เราจะไม่ค่อยได้อัดอาหารมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาไม่ท้องนะครับ เดี๋ยวเขาอ้วนเกินเนาะ เราจึงจำเป็นต้อง ให้หญ้าสลับกับ อาหาร เม็ดนะครับ มาดูบ่อนี้ครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นให้ดูสักหนึ่งตัวนะครับ ดูนิ้วชี้ครับ ดูหางครับ นี่ พ่อแม่พันธุ์ของมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์เนาะ ชุดละหกใบแดงนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับหนูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่กรงแล้วเราเรามาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับสำหรับหนูที่เรา จะส่งครับเราก็ จับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างนี้ก็เราก็รอรถมารับครับ รถส่งไก่ชนเนาะก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ